ค่ะนักเรียนคะต่อไปนะคะเรามาเรียนหัวข้อต่อไปอยู่ในหน้า18นะคะ หนังสือหน้า18นะคะ เปิดดูนะคะหนังสือหน้า18ในเรื่องหัวข้อเรื่องแรงดันในของเหลว และความดันของของเหลวนะคะ เรียนเรื่องแรงดันและความดันของของเหลวนะคะทีนี้เป็นยังไงคะความดันแรงดันของของเหลวของเหลวมันก็ต้องมีแรงดันถูกไหม นะคะนักเรียนทีนี้วันนี้เรามาดูซิว่าในบีกเกอร์นี่เราว่าเราใส่บีกเกอร์ใส่น้ำลงไป แล้วก็ใส่น้ำหรือว่าใส่ของเหลวอะไรอื่นก็ได้นะคะในนี้คือว่าเป็นของเหลวใส่ลงไปนะคะแล้วก็ใส่วัตถุลงไป1ชิ้น ก็บอกว่าเมื่อใส่วัตถุลงไปเนี่ยวัตถุตรงนี้มันจะถูกกระทำ ก็ถูกกระทำใครกระทำมันล่ะก็คือน้ำมันแหละ น้ำหรือว่าของเหลวนี่แหละนะคะมันจะมากระทำต่อวัตถุนี้ มันใช้แรงออกแรงในการกระทำมันมีแรงอยู่แล้วแหละมันไม่ต้องออกคือมันใช้แรงกระทำต่อวัตถุ แรงที่มันกระทำเนี่ยมันเป็นแรงที่ตั้งฉากเห็นยังคะแรงที่ตั้งฉากแบบนี้นะคะ แรงที่ตั้งฉากถ้าเกิดมันกระทำต่อ1หน่วยพื้นที่เนี่ย เขาคิดว่า เป็น มันก็จะแปลงจากแรงดันให้เป็นความดันได้นะคะถ้าเกิดคิดต่อ1หน่วยพื้นที่จากแรงดันกลายเป็นความดันทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นความดันของเหลวก็จะเกิดขึ้นเมื่อ แรง ของของเหลวกระทำต่อวัตถุนี้ใน1หน่วยพื้นที่นั่นเองนะคะ เราก็จะได้1หน่วยพื้นที่เราก็ได้จากการคำนวณยังไงเราก็มีการ มีสูตรในการคำนวณค่ะในการ หาความดันของของเหลวนะคะ สูตรในการคำนวณก็คือ P เท่ากับ F ส่วน A P ก็คือความดันลูกนะคะความดันของของเหลว F ก็คือแรงดันเมื่อกี้ที่มันกระทำลูกศรชี้ไปอะที่เป็นแนวตั้งฉากนะคะ แล้วก็ต่อพื้นที่เราวัดพื้นที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เรามาหารถือว่าได้10ตารางเมตรนะคะแล้วก็เอา10มาหารก็ได้เป็นพอ10หารก็กลายเป็น1หน่วยพื้นที่เลย นะคะกลายเป็น1หน่วยพื้นที่ทันทีนะคะก็ได้เป็นความดัน นะคะ A ตรงนี้ก็คือ A ตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่แรงไปกระทำต่อวัตถุนะคะอันนี้คือแรง นะคะแรงที่แรงของน้ำหรือว่าแรงของของเหลวที่กระทำต่อวัตถุ แล้วก็พื้นที่ที่มันกระทำเท่าไหร่เราก็วัดมาแล้วก็มาหาเอามาหารกันก็ได้เป็นค่าความดัน นะคะ ความดันตรงนี้มันไปดูเองนะตรงนี้มันก็อธิบายไว้แล้วความดันมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรก็คือแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้หน่วยเป็นตารางเมตรค่ะ แรงตรงนี้มีหน่วยเป็นนิวตันนิวตันต่อตารางเมตรยกกำลังสองตารางเมตรนะคะหรือพาสคาล อันเดียวกันนะคะลูกเป็นพาสคาล หรือว่านิวตันต่อตารางเมตรก็ได้ F ก็คือหน่วยเป็นนิวตัน A ก็คือพื้นที่ผิววัตถุก็คือเป็นเมตรกำลังสองตารางเมตรนั่นเองเอาทีนี้เรามาดูว่า ปัจจัยที่ทำให้ไอความดันเนี่ยมากหรือน้อย ทีนี้เรามาดูซิว่า ความดันจะมากหรือน้อยความดันของของเหลวเนี่ย มันจะมากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะคะ เหมือนว่า วัตถุที่อยู่ในระดับความสูง ระดับความลึกของน้ำแตกต่างกันนะคะ มันจะได้รับ ความดันจากของเหลว มากน้อยเท่ากันหรือเปล่านะคะเอานักเรียนง่ายๆเลยเวลานักเรียนใครเคยไปว่ายน้ำที่สระน้ำนะคะนักเรียนถ้าเกิดว่านักเรียนว่ายน้ำที่สระน้ำเนี่ย นะคะ เหมือนมีนักประดาน้ำตรงนี้ เหมือนเราไปว่ายน้ำที่สระน้ำนักเรียนลองดำน้ำลงไปลึกๆสิ ปวดหูไหม บางคนก็ปวดหูนะคะน้ำเข้าหูมั่งไม่เข้าหูมั่งขึ้นมาน้ำเข้าหูอะไรเนี่ยเพราะว่าความดันของน้ำในสระนี้ที่ลึก ต่างกันเนี่ยมันก็มีความต่างกันยิ่งดำลึกๆลงไปรู้สึกว่ามันหนักไหมมันโดนกดมันมีอะไรมา กระทำต่อเราเยอะนะคะนักเรียนเนาะถ้าเกิดอยู่แบบบนๆรู้สึกว่าตัวเบากว่าไหม นะคะเพราะนั้นก็ดูว่ามันมีความลึก สัมพันธ์ยังไงกับความดันของของเหลว อยู่ลึกมากความดันมากไหมถ้าเกิดอยู่ที่ลึกน้อย ความดันของของเหลวจะมากหรือน้อยนะคะทีนี้นักเรียนมาดูนี่นัก สมมติในน้ำทะเล ในน้ำทะเลนี่ความลึกต่างกัน นักเรียนมองนะคะตรงนี้นะอยู่ด้านบนนี่อยู่ด้านล่างนะคะด้านบนนี้ก็ว่า นี่ความดันเท่าไหร่อ่ะนิวตันต่อความดันประมาณ200เท่าไหร่ ลึก20เมตรนะคะอันนี้ลึก40เมตร นะคะลึก20เมตรความดัน ของของเหลวนะคะ 200.704 นะคะนิวตันต่อตารางเมตร ต่อไปป40เมตรลึกลงไป40เมตรโอ้ยความดันเยอะเลยเกือบเป็น2เท่าเห็นยังความดันเป็น400กว่าเลยนะคะประมาณ400นะคะอันนี้ประมาณ220ความดันเพราะนั้นเห็นไหมว่าถ้าเกิดยิ่งลึกลงไป ความดันของของเหลวก็จะมากขึ้น พอดันมากขึ้นทำให้ยังไงเนี่ยเรารู้สึกปวดหูไหม นะคะนักเรียนรู้สึกว่าตัวหนักไหม ว่าโดนความดันของของเหลวก็ทำต่อเรา เยอะว่ามันมีแรงดันเยอะไงพอมีแรงดันเยอะความดันมันก็ต้องเยอะด้วยถูกไหม ทีนี้เสร็จเรียบร้อยนี่คือขึ้นอยู่เลยนะ ยิ่งลึกมากเท่าไหร่ความดันของของเหลวก็ยิ่งสูงนะคะ อย่าลืมเดี๋ยวจะถามแบบฝึกหัดนี่จะถามว่าถ้าเกิดเราอยู่ในที่ลึกกับที่ตื้นอันไหนจะมีความดันของของเหลวมากกว่ากันนะคะระดับของของเหลวเนี่ย ดูในรูปปลานี่ก่อนถาม คำถามนี้มีปลาอยู่ อยู่ในระดับเดียวกันเลยนะความสูงเท่ากัน ความระดับของน้ำความลึกเท่ากันเลยความลึกเท่ากันถามว่าปลาสองตัวนี้ จะได้รับความดันของของเหลว เท่ากันไหม จะได้รับแรงดันหรือความดันของของเหลวเท่ากันไหม นักเรียนมองนะคะก็บอกว่า ระดับความลึกเท่ากัน ความดันของเหลวก็ต้องเท่ากันถูกไหม ถ้าเกิดระดับความลึกต่างกันความดันก็จะต่างกันอันนี้ความลึกเท่ากัน ถึงจะมีรูปทรงต่างๆกันเห็นยังรูปทรงของแก้วต่างกันอันนี้แคบอันนี้กว้าง มันไม่เกี่ยวกับไอ้ตรงนี้ใช่ไหมคะลูกมันเกี่ยวกับความลึกมันความลึกเท่ากันเพราะนั้นความดันของของเหลวก็ควรที่จะเท่ากันถูกไหม นะคะนักเรียนไปดูนะทีนี้ เรามาดูว่าการทดลองเปิดไปหน้านี้ค่ะหน้า20นะคะนักเรียนเราจะมีการทดลองนะคะเดี๋ยวนักเรียนเนี่ย ทำการทดลอง2ชุด นักเรียนคะเดี๋ยวเรามาทำการทดลองนะคะการหาปัจจัย ที่มีผลหรือว่า ปัจจัยที่มีผลต่อความดันว่าความดันมากหรือน้อยความดันของของเหลวมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยใดบ้างนะคะจากสูตรที่เมื่อกี้ที่แนะนำไปก็คือ P เท่ากับอะไรลูก นักเรียนมองนะ ความดันตัว P นี้นะพอดีตัว P นี้ย่อมาจากความดัน ตัว P เล็กนี้ก็คล้ายตัว P เล็กตัวนี้ย่อมาจากความหนาแน่นก็เรียกว่าตัวโลนะคะความหนาแน่นตัว G แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะก็มีค่าคงที่ไม่ต้องไปดูมันนะคะ ให้ดูปัจจัย2อย่างก็คือความหนาแน่นและก็ความสูงหรือว่าความลึก ตรงนี้ high ไปว่า high ไปว่าสูงหรือว่าลึกนะคะความลึกของของเหลวที่อยู่นั่นเองนะคะของเหลวไม่ได้อยู่สูงอยู่ลึกอยู่ลึกใช่ไหมอยู่ตื้นนะคะ โอเค ทีนี้การทดลองนี้เดี๋ยวให้นักเรียนมาดูนะคะทำการทดลอง2ชุด หน้านี้นะหน้า20นะ ชุดแรกเดี๋ยวนักเรียนทำการทดลองที่บ้านมานะคะเดี๋ยวครูอธิบายนี้เสร็จแล้วนักเรียนไปทำการทดลองมาส่งด้วยนะคะ อันนี้เรามีขวดน้ำอยู่นักเรียนนะคะแล้วเราเจาะรูเห็นหรือยังเจาะรู2รูให้ระดับต่างกันนะคะ2อันนี้คือเจาะระดับห่างกันความห่างกัน สัก5เซนก็ได้ลูกสัก5เซนนี้ก็5เซนก็ได้นะคะเท่ากัน1 2นะคะหรือว่านักเรียนไปอ่านตามนี้เลยก็ได้ค่ะอ่านตามวิธีทำข้างบนนะคะ นี่ง่ายๆ แล้วก็เจาะรูเสร็จแล้วก็ติดเทปกาวไว้นะคะนี่ก็ติดเทปกาวไว้ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เทปกาวใส่นะติดเอาไว้เลย2อัน2ที่เลยเจาะรูเจาะรูไอ้นี้ เราจะใส่น้ำลงไป นะคะ ไอ้นี้เราจะใส่ น้ำมันพืชอันนี้ในการทดลองนี้ก็ยกตัวอย่างน้ำมันพืชนะคะแต่ที่บ้านถ้าเกิดลูกใช้น้ำมันพืชเนี่ยมันเปลืองนะคะเพราะว่ามันทิ้งเพราะนั้นให้นักเรียนใช้น้ำเกลือก็ได้นักเรียนซื้อเกลือมาถุงหนึ่งนะคะใส่ไปหมดเลยค่ะนักเรียนค่ะใส่ไปหมดเลยนะคะแล้วก็ละลายให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เปรียบเทียบกันนั่นเองนะคะ น้องใช้เป็นน้ำนักเรียนใช้เป็นน้ำเกลือแทนนะคะเอาทีนี้อันนี้นักเรียนมาดู พอเราเจาะรูปุ๊บ เราจะไปทดลองความดันเนี่ยพอมันดันนี่พอเราเปิดรูออกมาใช่ไหมคะน้ำก็ต้องพุ่งออกมาใช่ไหม เพราะนั้นเราเรียนเรื่องปัจจัยไปแล้วว่าเนี่ยสูตรของมันมาคูณกันถ้าเกิดตัวคูณมากตรงเนี้ยตัวคูณมากความดันก็ต้องมากด้วยค่าความหนาแน่นมากตรงนี้คือความหนาแน่นตัวนี้ มองเห็นไหม พูดเร็ว ชัดๆนี่ตัวโลความหนาแน่นมากความดันก็ต้องมากด้วยใช่ไหม ความลึกใครอยู่ที่ลึกยิ่งลึกยิ่งมีความดันของของเหลวมากมันจะดัน จะมีความดันมากนั่นเองเพราะนั้นเราดูซิ ว่าใช่ตามที่เขาพูดตามสูตรนี้หรือเปล่า ปุ๊บเราก็เอาน้ำมาใส่ในนี้ เราก็เปิดนี้เลยค่ะจากนั้นเราก็เปิดนี้ใช่ไหมเปิดเทปกาวเปิดแล้วก็ดูว่า มันพุ่งออกมาระยะทางเท่าไหร่วัดออกมานะคะเปรียบเทียบกับอันนี้นะคะลูก เปรียบเทียบกับอันนี้ ครูสมมติว่าครูวัดออกมาแล้ว พุ่งดูนะต่างกันนะ นักเรียนไปทำดูว่ามันได้อย่างนี้หรือเปล่าที่ระดับความสูงต่างกันเห็นไหม ความสูงต่างกันหรือว่าความลึกต่างกันเนี่ยระดับน้ำที่มันพุ่งออกมาไม่เท่ากันไม่เหมือนกันแสดงว่ามันมีแรงดันไม่เท่ากัน นะคะ อันไหนมีความดันมากกว่าคะนักเรียนระหว่างจุด1จุด2นักเรียนมองนะถ้าเกิดความดันมากก็คือมันพุ่งได้ไกลอ้าว1กับ2ตรงนี้ พุ่งได้ไกลจุดที่2พุ่งได้ไกลกว่าใช่ไหมคะแสดงว่ามันลึกมากกว่าอันนี้ลึกจากขวดประมาณ10เซนนะตรงนี้นะนี่ลึกจากขวดประมาณ5เซนเอาง่ายๆอันนี้5เซนอันนี้10เซนนะคะ5เซนนี้10เซนอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม ที่10เซนที่ความลึกมากกว่านี่เห็นไหมตัวคูณมากกว่าไหมแต่ว่าตัวนี้ high ตัวนี้ตัว S เป็นเลข10กับเป็นเลข5ตัวคูณมาเนี่ยความดันก็ต้องตัวเลขที่คูณมากความดันก็ต้องมากถูกไหม แสดงว่าเนี่ยปุ๊บ กว้างมา อันนี้ ไกลกว่าจุดเส้นประเลยเส้นประอยู่สูงกว่านะ สั้นกว่าพุ่งออกมาได้ไม่ไกล ส่วนจุดที่2พุ่งออกมาได้ไกลกว่า อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ไกลอันนี้ไม่ไกลนะคะ อันนี้เหมือนกันก็สรุปตรงนี้ว่าถ้าเกิดความลึกอันไหนลึกกว่าแสดงว่ามีความดันของของเหลว เห็นไหมแรงไหมคะลูกมันแรงออกมาพุ่งแรงกว่า ของเหลวจะดันออกมาทำให้ตรงนั้นน้ำที่พุ่งออกมานี่แรงแล้วก็อยู่ พุ่งได้ไกลด้วยนะคะ ยิ่งลึกยิ่งมีความดันมากนะคะต่อไป มาเปรียบเทียบ2ขวดนี้นะคะนักเรียนมองมันมีความต่างอีกนะคะ อันนี้น้ำมันจะมีมันลอยอยู่บนน้ำใช่ไหมน้ำมันนี้จะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ ส่วนน้ำมีความหนาแน่นมากกว่า น้ำมันมีความหนาแน่น น้อยกว่าน้ำก็จะปกติเรามารวมกันนะนักเรียนเอาน้ำมันมาใส่กับน้ำมาใส่รวมกันนะน้ำมันจะลอยอยู่ข้างบนใช่ไหมนึกออกไหมแสดงว่าน้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ เนี่ยน้ำมันจะมีความหนาแน่นน้อยกว่า ปึ๊บนักเรียนมามองตรงนี้นะ ดูที่สูตรนะคะ ความหนาแน่นเห็นยัง P ความหนาแน่นถ้าเกิดตัวนี้เป็นเลข5ส่วนน้ำเป็นเลข10ตัวคูณมากใครตัวคูณมากกว่าความดันก็มากกว่าใช่ไหม ความหนาแน่นมากความดันมากนะคะเอาเรามาดูที่น้ำความหนาแน่นมากกว่าน้ำมัน ความดันมัน เป็นตามสูตรไหม ความหนาแน่นมาก ก็ต้องไกลกว่านักเรียนไกลกว่าจริงไหมเอามามอง จุดนี้เราวัดออกมาอะไรพุ่งออกมาได้20เซนนะคะเห็นยัง ส่วนน้ำมันพุ่งออกมาได้15เซนเราวัดแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน นะสั้นกว่าหมดเลยค่ะนักเรียน เพราะนั้นน้ำมันจะพุ่งได้หรือว่า พุ่งออกมาได้ไกล น้อยกว่าน้ำเพราะน้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเมื่อความหนาแน่นน้อยเมื่อความหนาแน่นน้อยมันก็มีแรงหรือว่าความดันน้อยทำให้น้ำเนี่ยพุ่งออกมาหรือว่าของเหลวนี่พุ่งออกมา ได้น้อยน้ำมันเนี่ยพุ่งออกมานึกน้ำมันนะโทษน้ำมันเนี่ยพุ่งออกมาได้น้อยกว่าน้ำน้ำมีความหนาแน่นมากกว่า จึงพุ่งออกมาได้ไกลกว่านั่นเอง ความหนาแน่นมากความหนาแน่นมากความดันมากพุ่งได้แรง โอเคไหมตรงนี้เดี๋ยวลูกไปทำแล้วก็สรุปมาให้ครูนิดหน่อยด้วยนะคะ ทำทดลองแล้วก็เขียนสรุปส่งมาด้วยนะคะ สรุปยังไงสรุปเนี่ยสองอย่างก็คือความสูงเปรียบเทียบ2จุดนี้ของใครของอันหนึ่งอันหนึ่งก็ได้เปรียบเทียบแค่2อัน1กับ2ไกลไกลกว่า นะคะแล้วก็อันที่2นี่คือความสูงความลึกนะคะความลึกของของเหลวต่อไปสรุปของความหนาแน่นเปรียบเทียบระหว่างขวดสีฟ้ากับขวดสีเหลืองเนี่ยความหนาแน่น ถ้าเกิดว่าสารที่มีความหนาแน่นมากกับความหนาแน่นน้อยเนี่ยความดันจะเป็นอย่างไร อันไหนมีความดัน ของของเหลวมากกว่ากันนะคะ ได้ไหมตรงนี้เข้าใจไหม สรุปคุณสรุปให้ตรงนี้ตามสูตรเลยนักเรียนจำสูตรนี้ไว้ P เท่ากับ rho GS rho ก็คือความหนาแน่น S ก็คือความลึกความสูงสองทั้งความหนาแน่นมากหรือความสูงมากสองตัวนี้ถ้าเกิดเมื่อไหร่มากแล้วก็ทำให้ความดันมากด้วย นะคะความดันขึ้นอยู่กับความหนาแน่นกับความลึก อยู่ที่ลึกมาก ความดันของของเหลวก็จะมาก ของเหลวไหนที่มีความหนาแน่นมาก อันไหนมีความหนาแน่นมากก็จะพุ่งได้ไกล นะคะพุ่งได้ไกลความดันมากนั่นเอง เนี่ยจำการทดลองนี้ลูกก็จำนี้ได้เลย ลูกจำสูตรได้เลยเนี่ย นะคะ